สวัสดีครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมะละไก่CatGame วันนี้ทุกท่านจะอยู่กับเกม Yuri นะครับหรือว่าจะเรียกอีกแบบหนึ่งว่า Red Alert ก็ได้นะครับซึ่งช่วงนี้นะครับช่องดังๆอย่างเบดิเฟอร์หรือว่าอีกหลายๆช่องเขาเล่นกันแล้วผมก็ไปดูไงไปดูที่เกิดอยากเล่นขึ้นมาบ้างเลยครับก็เลยไปหาซื้อมานะครับใน Origin นะเดี๋ยววันนี้เรามาย้อนเวลากันนะผมไม่ได้เล่นเกมนี้มาประมาณ10 ปีแล้วนะครับผมเล่นครั้งสุดท้ายแบบนานมากๆกันท่านผู้ชมเป็น10 ปีแล้วไม่ได้เล่นเดี๋ยววันนี้เรามารำลึกความหลังกันนะครับท่านผู้ชมเนี่ยท่านผู้ชมเชื่อมาผมยังจำได้อยู่เลยนะครับว่าตอนเด็กๆผมท่องคำว่า13 13นะครับพอเข้าเกมนี้ปั๊บต้องท่องว่า13ก็คือเข้า single player และก็เข้าอันที่3นะครับก็จะเจอกับ map แบบที่เราสามารถ custom ได้เองนะครับเมื่อก่อนมาเข้าร้านเกมนะครับต้องท่องกันว่า13นะครับดูดิโหโคตรคิดถึงความหลังเลยนะครับท่านผู้ชมอันนี้เราเพิ่งเข้ามานะครับเราลองเล่นแบบ standard ก่อนนะครับขอตั้งชื่อก่อนมาขอเล่นอเมริกาแล้วก็ขอ easy ก่อนนะครับขอ1ต่อ1ก่อนเนอะตั้งเป็นสีเหลืองนะครับ อยู่จุดหนึ่งนะครับท่านผู้ชม อ่ะเอาแบบนี้ก่อนนะถ้าเกิดอยู่ดีๆผมเล่นแล้วผมแบบตั้งค่าทุกอย่างแบบโหดเลยผมจะสู้ไม่ได้นะครับเพราะว่าไม่ได้เล่นนานมากมาลองเล่นกันดูดิว่าทุกอย่างยังเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับไปเลย มาท่านผู้ชม เล่นกัน
New construction
นี่
Yes, sir.
options.
Bound forward.
Building.
เราเล่นกับ AI นะครับ AI ก็ไม่ใช่ว่ากระจอกกระจอกเลยนะครับ
Unit reporting.
นี่เพราะว่ามันจะบุกเร็วมากๆนะครับเราต้อง
Construction complete.
ทำการใช้
New construction options.
แผน สร้าง
Building.
คนยิงมาเยอะๆนะครับเพื่อป้องกันฐานไว้ก่อน
Construction complete.
ผมจำได้เลยตอนเด็กๆเนี่ย
New construction options.
AI แม่งโคตรเก่งเลย
Training.
นะครับ สร้างมาสัก10 ตัว
Unit ready. Building.
เราต้องกันไว้ก่อนนะครับไม่ ได้เลย
Unit ready.
ตัวนี้มาตัวนี้มา ตัวนี้
New rally point established.
On my way. Unit reporting.
ส่งอันนี้ไป
Unit ready.
สอดแนมกันไป
I have the tools.
นี่มาเข้านี่
Studying blueprints.
Unit ready.
แล้วไม่เสร็จนะครับท่านผู้ชม
Unit reporting. Unit reporting.
Construction complete.
On our way,
ไป
Oil refinery captured,
sir. On our way, sir.
ทางหน่อยนี่ตรงนี้โอ้โหตรงแร่เพชรนี่เลย
acquiring additional resources.
Destination, Commander.
เรามากันแร่เพชรไว้ก่อนฮะนี่เรากันตรงนี้ไปเลยเอารถถังกลับมากันบ้าน
Unit reporting. Good to go.
เอาคนไว้คนเนี่ยโคตรโหกเลยนะครับบอกตรง
Yes, sir.
นี่ กันไว้ตรงนั้นเลย เราลงแร่นะครับ
New construction options. Building.
เอารถแร่เราไปเก็บนี้ดีกว่าเก็บอันนี้ของดี
Construction complete.
สร้างหมามาสัก3ตัวไม่รู้
Training.
นะครับว่าฝั่งนู้นเป็นอะไรนะฮะ
Unit ready. Cannot deploy here.
เราสร้างรั้วก่อน
New construction options. Building. Construction complete.
รั้ว
Building.
มันต้องไวนะครับเกมนี้มันต้องทำอะไรหลายอย่างมากๆเลยนะผู้ชม
Training.
เอานี้มา
Unit ready. Building.
รั้วมา
Construction complete.
รั้ว
Unit ready. Building.
ปั๊มคนออกมาเลยครับเดี๋ยวเราจะเอาคนไปยิงนะฮะบอกได้
Construction complete.
เลยว่าคนเกมนี้โหดมากนะครับคนของฝั่งอเมริกาเนี่ย
Unit ready. Building. Construction complete.
Unit ready.
กันไว้ก่อน
Building.
ความสอยสักอันหนึ่ง
New construction options.
รถนะครับ ปั๊มรถแรกมา
Building.
ปั๊มนี่มาอีกอันหนึ่ง อ๋อฝั่งนู้นเป็นโซเวียตฮะท่านผู้ชม
Construction complete.
เอาอ่ะ เอาคนเอามาอีกคนเอามาอีกคนเอามาอีก
Training.
เราเอาคนเราไปลอยมันก่อนนะครับ
Unit ready. Insufficient funds.
บุกก่อนได้เปรียบ บุกก่อนได้เปรียบบุกก่อนได้เปรียบปั๊มคนออกมา
Reinforcements ready.
ปั๊มคนออก มาปั๊มคนออกมา
Unit lost.
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้ โหโอ้โหโอ้โห
Unit lost. Unit ready.
โอ้ โโดนรถถังยิงฮะ
Unit lost. Construction complete. Unit ready.
ถอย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 ตามมาตรงนี้ ลงแล้ว หมดตรงนี้อัน หนึ่ง
Unit ready. Low power.
power
Building. Select target.
เอาผลล้มลงตรงนี้
Unit ready.
ยังไม่ค่อยคล่องนะครับท่านผู้ชม
Unit ready.
มันมาแล้วมันมาแล้ว
Unit ready.
นี่
Construction complete.
นี่นี่เป็นไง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 แล้วเป็นไงแล้วเป็นไงแล้ว เป็นไง แล้ว
Unit ready.
ระหว่างกัด ผู้ชมดูพลคนของผมมันสุดยอดมาก จะสู้ได้เปล่ายังไม่รู้เลยนะครับท่านผู้ชมไม่ได้เล่นนานนะอาจจะดูขัดๆแบบ
Building.
มากๆเลยครับ ไปท่านผู้ชม เนี่ยแหละเชื่อดิเชื่อแห่งพลังคนผมแม่งหลบรถแร่หน่อยดิ
Unit ready.
รถแร่แม่งโหด รถแร่แม่งโหดอ่ะ
Warning, Iron Curtain detected.
เฮ้ยโอ้โหไวจังอะ ไวจังอะ ได้สร้างไกลขนาดนี้ได้
Construction complete.
นี่เป็นไง จะพ้นคนผม
Unit lost. Reinforcements ready.
เอาดิเอาดิเอาดิ
Unit promoted.
เอาดิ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  ย่าหน่อยเว้ยเอาดิ
Unit lost. New construction options. Unit promoted.
อันแรกไปก่อนครับ
Select target.
อย่านะเว้ยดูพลคนผมอย่างเดียวก็สุดยอดแล้วนะครับไปเลย โอ้โถเอ้ยโอ้โห
Unit promoted.
นี่โคตรโหดนะครับ
Unit promoted.
โคตรโหดนะครับบอกเลยตรงยิงแรกโหแค่นี้ก็ชนะแล้วมั้งเนี่ย
Unit promoted. Unit promoted. Unit lost.
โอ้แค่นี้ก็ชนะแล้วมั้งเนี่ยเอาไปวัดกลางฐานเลยท่านผู้ชมไปวัดกลางฐานเลย
Unit promoted.
นี่ ทำลายทำลายทำลาย
Unit lost. Unit promoted.
โอ้แค่นี้ก็ชนะแล้วมั้งเนี่ยโอ้
Unit lost. Building.
ท่านผู้ชม ครับเราเอาคนไปกดมันไว้ฮะผมอยาก
Unit lost.
ใช้อันนี้มากเลย
Ore miner under attack.
นี่อันนี้ตอนเด็กๆจำได้เลยนะครับเวลาเล่นกันอ่ะ
Building.
คือเราเวลาเล่นกันเราต้องปิดอันนี้นะครับเพราะ ว่ามันขี้โกงเกิน
Ore miner under attack.
ไปสู้ไม่ได้อะไรเงี้ย
Unit lost.
Construction complete.
อุ้ยรถแร่เราเอามันเอารถแร่มันนี่ผม นะปรับเป็น easy นะครับท่านผู้ชมมันก็เลยแบบง่ายนิดนึง
Ore miner under attack.
ดูไม่โหดเท่าไหร่นะครับ
Reinforcements ready.
แต่จำได้เลยเมื่อก่อนเนี่ยโอ้โห
Unit promoted.
เล่นกับบอทบุกอย่างไวเลยนะฮะ
Select target.
หรือว่าเดี๋ยวนี้เราเก่งขึ้นวะเราโตแล้วสมัย ก่อนแบบเล่นเท่าไหร่ก็สู้ไม่ได้สักทีอะไรเงี้ย
Force shield ready.
นี่ครับ มันมีโหมดออนไลน์ด้วยนะตอนนี้โหมดออนไลน์ผมน่าจะยังสู้ใครไม่ได้นะครับมันยังไม่ค่อยคล่องนะท่านผู้ชม
Building.
ปิซึม เขาเอาไอเดียลงพวกมันสักครั้งหนึ่งนะครับ นี่กดไว้
Construction complete.
กดไว้
Unit promoted.
กดไว้ นะครับกดไว้
Unit ready.
<laughs> เย้
Cannot deploy here.
เขาเอา Storm นะครับ Storm ลงสักทีหนึ่งแล้ว
Ore miner under attack.
มันจะ สุดยอดมาก
Building.
โอ้โหไฟฟ้า
Building. Unit ready. Ore miner under attack.
ผม ขอ ค่ารถแร่ รถแร่เอารถแร่บ้านโอ้โหสามขีดยัง
Construction complete.
สู้รถแร่ไม่ไหวอ่ะโอ้ยเจ็บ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 
Unit lost. Construction complete.
เธอ
Ore miner under attack. Unit lost.
เย้ อีก8 นาทีนะ ครับ
Cannot deploy here.
อย่ารอเอานี้ลงนะครับแล้วก็เราค่อยจบเกมโคตรดึงเกมนะบอกตรงนะครับ
Unit ready.
นี่
Unit lost.
เปิดโลกกว้าง
Reinforcements ready.
ผมอยากรู้ว่าถ้าเกิดผมเอาเนี่ยไปเข้าอะผมจะมีผลโดดร่ม2 อันปะ
Select target.
ต้องลองนะครับไม่ได้เล่นนานมากนะฮะ
Unit ready.
โอ้สนุกกันท่านผู้ชมกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งแล้วรู้สึกสนุกมากเลยอะ เมื่อก่อนแบบนั่งเล่นกันได้เป็นวันๆนะท่านผู้ชม
Training. Ore miner under attack.
Oh, hello, sir. Okay.
Unit ready.
Oh, hello, sir.
เก็บกล่องเก็บกล่อง
Always on time.
โอ้ได้เงิน ด้วย
It's in the bank.
Engineering.
ไป engineer เราเข้านี้
Moving. Got the plans right here.
อ๋อเขาเหลือแค่นี้เองเหรอ
Unit promoted.
นี่อ้าว
Player defeated.
ยอมแพ้เลยอ้าวโถ่เอ้ยยังไม่ได้ใช้ Storm เลย
You are victorious.
<laughs> มาท่านผู้ชมเอาใหม่นะครับรอบนี้ให้ขึ้นมาเป็น medium แล้วกันนะครับเก่งขึ้นกว่าเดิมนิดนึงนะครับ อ่ะมาท่านผู้ชมไปเริ่ม อ่ะมาท่านผู้ชมอยู่ด้านบนบ้างนะครับ
Yes, sir.
New construction options.
ตอนนี้
Destination, Commander? Good to go.
บอทก็เก่งขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งนะครับ ก็น่าจะยากขึ้นนะฮะ
Building.
Vehicle ready.
เหมือนเดิมเอาตัวนี้เรารู้แมปแล้วนะครับ
Vehicle ready. Securing position.
ตัวนี้ไม่มีแร่อยู่
Securing position.
New construction options.
อ่ะ ตัวนี้มีแร่อยู่
Building.
Yes, sir.
ด้านบนมีคนโดดร่มอีก
Bound forward.
Construction complete.
อันหนึ่ง
Cannot deploy here. Building.
เอาคนมา10 คน
Training. Unit ready.
อันนี้2 คน
New construction options.
Sir, yes, sir. How about some action?
Unit ready.
เอามาเยอะๆลงแร่
Unable to comply. Building in progress.
อ่ะสร้างรั้วก่อนนะครับ ผมจำได้เลยเมื่อก่อนนะครับ
Unit ready. Construction complete.
ดีๆแบบมันเอาเฮลิคอปเตอร์เอาคนมาลงนะครับ
Unit ready. Construction complete.
เอาอันนี้มาลงอ่ะลงใส่ฐานแม่ผมฐานแม่ผมไปเลยนะครับผมจำได้เมื่อก่อนอ่ะ
Building. New construction options.
Good day, Commander.
นี่เลยเก็บแล้วนี่เลย
Unit ready.
Mining.
Building. On hold.
อันนี้ก่อนดีกว่าจะได้มีผมโดดลม
Building.
อย่างเงี้ยเนี่ยปึ๊บ
Building. Construction complete.
ไม่รู้ฝั่งนู้นเป็นอะไรนะครับ
Building. Construction complete. New construction options.
นี่จะได้มีคนโดดร่ม
Building.
เนี่ย เอาเครื่องบินมา4ลำก่อนนะครับ
Building.
อันนี้เข้านี่ อันนี้ไปประมาณตรงนี้
Oil refinery captured, acquiring additional resources.
เอานี่มาอีก10 คน
Training. Unit ready. Construction complete. Insufficient funds.
เอาคนมาตรงนี้สิ
Unit reporting. Destination, Commander.
Unit ready.
Destination, Commander. Ready to roll. Vehicle ready. Securing position. How about some action? Ready. Yes, sir. On the move.
มาไว้ตรงนี้
Unit ready. Cannot deploy here.
ปึ๊บ
New construction options.
แล้วก็เอารถแร่ออกมา4คัน
Building. Unit ready.
ไม่มีตังค์ นี่ไงนี่ไงมันมาแล้วนี่ไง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 มันมาแล้วนี่ไงมันจะมายึดเรามันจะมายึดเราเนี่ยได้ไงวะแล้วเห็นป่ะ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 
Reinforcements ready.
เห็นป่ะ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 บ้านข่าวเขา
Unit ready. Our base is under attack.
ลงแรกกูแล้ว
Building captured.
กูไม่ได้ขาดข่าว นะผู้ชม
Select target. On hold.
เห็นป่ะบอกแล้วมันจะต้องมีแบบนี้นะครับ
Unit ready.
มันเริ่มเก่งแล้วว่ะท่านผู้ชม
Unit promoted. Unit lost.
มันเริ่มเก่งแล้วว่ะ แม่งแสบจริงๆ โอ้โหเราต้อง ขายด้วยนะครับ
Unit lost.
โอ้โหเราต้องขายด้วยเอาโหกำแล้ว
Unit lost.
ขายดีก่อน
Ore miner under attack.
ต้องสร้างโรงแร่
Unit ready. Unit promoted.
แร่ลงแร่ ตังก็ไม่พอลงแร่
Engineering.
โอ้โห
Engineering.
Airfield captured. We can recruit paratroopers.
โอ้แย่เลยท่านผู้ชมเห็นป่ะนี่แค่เก่งขึ้นอีกขั้นเดียวนะเนี่ย ไม่ไหวแล้วเราต้องบุกละ
Unit promoted.
โอ้ โหเฮ้ยมันไปแล้วไปแล้ว
Reinforcements ready. Unit lost.
เฮ้ยเรามีคนกันอยู่
Construction complete.
เราดีมันไปแล้วมันไปแล้วมัน ไปแล้วท่านผู้ชม
Unit lost.
ไปแล้ว โอ้โหไปได้เลย เฮ้ยรถแรกซะแล้ว
New construction options.
ไปไกลก่อนเว้ยรอบนี้ ไม่ไหว
Unit promoted. Unit lost.
ฆ่ามัน กันตรงนี้ไว้ก่อน โอ้โห
Building.
ลงรถ
Select target.
ถมหน้าไปก่อน โอ้โหไม่ได้เลยนะครับพวกนี้
Channel clear.
Warning, Iron Curtain detected.
ยิง
Reinforcements ready.
ยิง
Construction complete.
ยิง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 
Unit lost.
ยิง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 ไม่ได้เลยพวกนี้ เฮ้ยเดี๋ยว
Unit lost.
โอ้เดี๋ยว ดิมันโอ้โหเก่งจังวะ
Cannot deploy here. New construction options.
คุณเบ
Unit promoted. Cancel.
บอลลูนมาแล้ว
Select target. Unit ready. Building.
Can do.
Unit ready. Unit ready.
Channel clear. We have them on radar.
Unit ready. Unit ready.
โอ้โหเราจะตายเพราะไอ้เนี่ยแหละเนี่ยสอยบ้าน
Unit ready.
สอยบ้าน
Unit ready.
โอ้โหนี่
Building.
มันเก่งขึ้นแค่ระดับเดียวแล้วเนี่ย
Select target. Unit ready.
คาบ้าน
Insufficient funds.
Yes, sir. Double time. Safety first, sir. Moving out.
บื้อบาน
Unit ready.
บื้อบาน
Unit promoted. Our base is under attack.
โอ้โหเอา ลงรถกูไปอีกแล้ว
Unit lost. Construction complete. Unit lost.
ท่านผู้ชมครับบอกตรงๆเลยนะครับว่าแค่นี้ก็สาหัสแล้วไม่ต้องคนเลยนะครับ
Unit promoted. Building.
แค่บอทนี่ก็จะตายแล้วนะครับโอ้
Up and over. Destination.
นี่มึงมาขโมยแร่กูทำไม
24/7. We can make adjustments.
Reinforcements ready. Unit ready.
On my way.
ไปจกรถมัน
Ready. Got it. Moving out. Safety first, sir.
จกรถมันจกรถมัน
Unit lost.
เอามันเอามัน
Unit ready.
เอามัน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 
Unit lost.
บุกเราบุกบ้าน
Reinforcements ready.
It's a sure shot.
บุกบ้าน
Unit promoted.
อย่าให้มันได้พูดได้เกิด
Yes, sir.
โอ้
Aircraft reporting.
บุกบ้าน
Unit lost. Construction complete.
โอ้โห
Unit promoted.
มันจะ พ่อไม่ได้สร้างอะไรไปถึงไหนเลยนะฮะ
Unit lost. Building. Select target. New construction options.
บุกบ้าน
Select target.
บุกบ้านบึ้ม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 
Unit lost.
บึ้มบ้านไม่ไหวแล้ว
Unit promoted.
ท่านผู้ชมครับนี่คือแบบระดับแบบกับแบบบอทง่ายๆนะครับอย่างแบบขนาดนี้นะฮะไม่อยากคิดเลยถ้าเกิดเล่นกับคนแล้วมันจะขนาดไหนต้องใช้เวลาฝึกอีกนานแล้วนะครับท่านผู้ชม
Construction complete. Unit promoted.
ต้องแบบแข่งกับบอทแบบเราเก่งๆแล้วนะฮะ
Unit promoted.
นี่แน่
Unit lost.
นี่แน่
Unit promoted.
นี่
Unit promoted.
เอาไปให้บึ้มไปหมด
Unit promoted. Unit lost.
นี่แหละคนเนี่ยละโหดสุดแล้วท่านผู้ชม
Unit promoted. Unit promoted.
เราคุมมันไว้ก่อนท่านผู้ชมเราคุมมันไว้ก่อนเรา จะทำอันนี้ให้เราให้สำเร็จนะครับ
Low power. Building.
นี่อันนี้
Reinforcements ready.
เราจะทำภารกิจนี้ให้สำเร็จ นะฮะ
Unit lost.
คุมมันไว้ก่อน
New construction options.
อย่าเพิ่งไปได้นะเว้ยขอลงสตอมสักทีหนึ่ง
Select target.
อย่าเพิ่งใจเสาะยอมแพ้ไปก่อนล่ะ
Construction complete.
ขอลงสตอมสักทีหนึ่งเถอะ
Building.
Destination.
Vehicle ready.
Insufficient funds.
Yes, sir.
Construction complete.
Fire zone confirmed.
Unit lost.
Yes, sir.
Unit promoted.
มันจะยอมแพ้ก่อนเปล่าวะเดี๋ยวมันยอมแพ้ก่อนนะท่านผู้ชมผมอยากลง storm ใส่มันอะ อีกนานนะไม่ทันแน่เลยเราถอนกำลังออกมาดีกว่า ถอนกำลังออกมา
Destination, Commander?
ไปพวกกลับ เดี๋ยวมันยอมแพ้ อยากลง storm
Unit lost.
เดี๋ยว กลัวมันยอมแพ้นะครับอยากลง storm
Unit promoted.
Ready to roll.
นี่แน่
Fuel tanks are filled. Igniting boosters. Ready.
Select target.
จับไม่ได้แล้วว่าอันนี้คืออะไรนะครับลองก่อน
Construction complete.
มันเอาไว้ใส่อะไรเอาไว้ใส่ฐานอ๋อมันเป็นจะทำให้ฐานอมตะอะไรอย่างงี้มั้ง ประมาณนั้น
Cannot deploy here.
โอ้ไปสร้างโรงแรมสองอันเลยว่ะมันเริ่มสร้างเนื้อสร้างตัวได้แล้ววะสร้างเนื้อสร้างตัวมาเราต้องการจะเอา storm ลง เอาปีซึมมา
Building.
เฮ้ย
Can do! Double time!
อย่าให้มันสร้างกองกำลังอย่าให้มันสร้างกองกำลัง
Unit promoted. Unit lost.
อย่าให้มันสร้างกองกำลัง
Unit ready.
Aircraft reporting.
เล่นมาตั้งแต่สมัยเด็กๆอะท่านผู้ชม นะครับ ได้กลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งก็รู้สึกสนุกดีนะครับ
Lightning storm ready.
ตุ่มเฮ้ย storm มาแล้ว
Select target.
เอาเลยบึ้มเอาทุกคนเตรียม
Warning, lightning storm created.
ตัว สั่ง storm จบเราจะซ้ำ เนี่ยโอ้โหภาพที่ไม่ได้เห็นมานานเอาเว้ยตุ่ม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 เลยทันแม่เว้ย
Unit lost.
เอาเว้ย วู้บุกเว้ยยิงบ้าน
Unit lost. Reinforcements ready.
เย่นะครับ เราเกือบแพ้เหมือนกันนะเฮ้ยเราเอารถแล้วบุกเว้ยรถ
Ore miner under attack.
แล้ว
You are victorious.
เย่
Player defeated.
เอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเด้อหวังว่าท่านผู้ชมจะสนุกกันนะครับถ้าเกิดชอบเกมนี้นะครับอยากให้มาเล่นให้ดูอีกเนี่ยหรือว่าอยากให้ทำอะไรภายในเกมนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้เลยครับสำหรับผมอยากสนุกอยู่นะครับเดี๋ยวมาเล่นให้ดูเรื่อยๆนะครับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วนะครับยังไงก็รบกวนถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนช่องนี้ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วกราบสวัสดีครับบ๊ายบาย